สวัสดีค่ะป้าวันนะคะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าวันจะมาสาธิตเมนูเกี๊ยวน้ำหมูเด้งนะคะ วัตถุดิบนะคะอันนี้ก็คือแผ่นเกี๊ยวแผ่นเกี๊ยวให้คุณค่าอาหารก็คือให้คาร์โบไฮเดรตให้พลังงานต่อร่างกายค่ะ อันนี้ก็คือหมูเด้งนะคะหมูเด้งให้โปรตีนช่วยช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ ผักกวางตุ้งนะคะมีแคลเซียมวิตามิน เอ แล้วก็วิตามินซีให้ประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ผักชีต้นหอมน้ำมัน กระเทียมเจียวซีอิ๊วขาว แครอทเอาไว้ตกแต่งค่ะ เรามาดูขั้นตอนการห่อเกี๊ยวกันเลยนะคะ เราจะใช้หนึ่งแผ่นนะคะแผ่นเกี๊ยว ใส่ลงไปในแผ่นเกี๊ยวนะคะ พับ พับแบบนี้นะคะให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำ เพื่อที่จะ ห่อให้เกี๊ยวมันเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองป้าวันจะใช้ตะเกียบนะคะ นำแผ่นเกี๊ยวหนึ่งแผ่น เอาหมูเด้งใส่ พับ ปิดหมูหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็เอาตะเกียบวาง หมุนไปให้ จนหมดแผ่นเกี๊ยว นะคะแล้วก็ใช้น้ำเปล่า ทาตรงแผ่นเกี๊ยวเพื่อที่จะให้ติดไม่หลุดนะคะ แล้วใช้ลูกอันนี้เขาเรียกว่าตัวหนอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นำแผ่นเกี๊ยวหนึ่งแผ่นอันนี้ ง่ายๆนะคะเด็กๆก็ทำได้ เอาหมูตักวางไว้ตรงกลางแผ่นเกี๊ยวแล้วก็ปิด เอาน้ำ ทา เพื่อที่จะไม่ให้หมูออกมานะคะเวลาเราลวก แล้วเราก็ใช้ส้อมกด ให้เป็นรอย ไม่ใช้กดก็ได้นะคะ ค่ะป้าวันทำให้ดูสามอย่างนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดเพื่อที่จะนำเกี๊ยวมาลวกนะคะ เราก็จะใส่ เกี๊ยว ลงไปในน้ำเดือดนะคะ ถ้าเกี๊ยวสุกมันจะลอยขึ้นมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าสุกแล้วค่ะ ป้าวันก็จะตักขึ้นแล้วพักไว้นะคะ ตักขึ้นใส่จานนะคะ เราใส่น้ำมันพืชคลุกเคล้าเพื่อที่จะไม่ให้ ตัวเกี๊ยวมันติดกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ เราจะไปทำน้ำซุปกันค่ะ เรามาทำน้ำซุปราดเกี๊ยวกันเลยนะคะ อันนี้ป้าวันตั้งน้ำซุปมาแล้วนะคะ น้ำซุปเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักกวางตุ้งนะคะ ใส่กระเทียมเจียว ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ ต้มให้ผักกวางตุ้งสุกนะคะ น้ำซุปเราสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่จานกันค่ะ เรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ตักเกี๊ยวใส่ในถาดหลุมนะคะ เราก็ตักน้ำซุป ใส่ลงไปนะคะ เราโรยด้วยต้นหอมผักชีนิดหน่อยนะคะ เกี๊ยวน้ำหมูเด้งเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ป้าวันเสิร์ฟพร้อมกับผลไม้แก้วมังกรนะคะ เจอกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ